สวัสดีค่ะพบกับตาล Hattha Channel นะคะ วันนี้กินส้มไข่ปลาหรือว่า ไข่ปลาหมักไข่ปลาดองอะค่ะ ส้มไข่ปลาก็คือการเอาไข่ปลาไปหมัก คล้ายๆแบบหมักปลาร้าอะไรเงี้ย กินกับพริก กะเหรี่ยง หอมใหญ่ มะเขือพวง และก็ข้าวเหนียวร้อนๆอันนี้ดิบค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไปแบบ เอาไปทำให้มันสุกก็อร่อยเหมือนกัน แต่วันนี้ตันจะกินแบบดิบอะ มา นี่ ตรุยเลย โอ้โห ขอพิตา อือหือ เม็ดแรกเผ็ดมาก อืม เปรี้ยวกำลังดีอะค่ะ ชอบ มาก หอมใหญ่ หอมแขก หวาน ใส่ใบตองแล้วก็ ไปย่างอ่ะก็อร่อย กินดิบก็อร่อย <laughs> เดี๋ยวถ้ากินไม่หมดตังก็จะเอาไปคั่วค่ะ เอาไปคั่วในกระทะ ใส่น้ำนิดนึงอร่อย คุย แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันหกออกไปจากกระปุกหรือเปล่า เพราะว่ากระปุกมันเปื้อนนะคะ ปกติมันจะมีน้ำนิดนึงเนาะ หรือว่าสูตรเขาแบบนี้ไม่รู้ <laughs> แต่ตอนเห็นคนอื่นเขากินจะมีน้ำนิดนึง เดี๋ยววันหลังกิน ส้มขี้ปลา <laughs> แต่อันนั้นน่าจะต้องทำให้สุก อ๋อ เจียวใส่ไข่ก็อร่อยค่ะ กลิ่นหอมมาก หอม ลองจิ้ม จ้ำจ้ำ พริกกะเหรี่ยงเผ็ดมาก เผ็ดแบบ เผ็ดตะโกนนะ มาค่ะ ปิดงาน อิ่มไวกินข้าวเหนียว เดี๋ยวเหลือตันจะเอาไปคั่วให้มันสุก เก็บไว้กินได้ อิ่ม ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ